แจ้งสว่างนอสีขาว
ครับครับ
เราเบาจะโสทอนมายามกะเทือละยามไป
เต้ยตัดค่ะ อาจารย์เต้ยเลยค่ะ จะเต้ยแล้วนะผู้ฟัง จะเต้ยแล้วนะผู้ฟังไม่ต้องมาสั่นหมอลำนักเลง ดนตรีเขานั้นบรรเลงดนตรีเขานั้นบรรเลงจัดเป็นเพลงแล้วให้พี่น้องฟังจัดเป็นเพลงให้พี่น้องฟัง โอมาพี่มา โอมาพี่มาน้องจะพาเราไปเที่ยวสวรรค์ ถ้าหากสองเรารักกันถ้าหากสองเรารักกันไปสวรรค์ตลาดกินโรตี ไปกินละไปกินหมูย่างกับชายเบากันง่ายๆหรือที่ว่านั่งมีไม้อายอายบ่อยากไปบ่ใส่ว่าน้ำมาแก้วเป็นน้ำแนวคนลูกบ่กองกายาน้องบ่ถูกต้องเวลามันหอมแต่งบ่เป็นเดี๋ยวเห็นสารนอคนโตอยากเอาเมื่อโชว์ทำ บ้านข่อยมีราศีทั้งมันมีน้องคนหมู่จ้องว่าพี่งามซ้อนแลหนาหัวใจ ละนาหนาหมู่น้องนาง หันตาซ้อนแลซ้อนลำ หันตาซ้อนแลซ้อนลำ มักบ่าวฟังลำบ่หานเว้า หานเว้า หานเว้า บ่หานเว้า
เราพอจะมาถึงบ้านเมืองกาญบ้านอีแม่ ขุนแผนแม่พักจังสิพาน้องไปพักเซาเล่าทอง เล่าทอง เดี๋ยวนี้ก็เดินทางมาฮอดเมืองกาญบ้านแม่ย่าเฮาแล้ว เล่าทองรออยู่นี่ เดี๋ยวพี่แผนเองจะไปเรียกหาคุณย่าเฮาก่อนว่าเพิ่นอยู่บ้านหรือบ่อยู่นะ เล่าทองนะ คุณแม่ทองประศรีอยู่บ้านบ่น้อ แม่ทองประศรีอยู่บ้านบ่ ลูกมายามมาเด้อบ้านนี้ มันคือมิด
ผู้ใด มาจังหูทองประศรี ทองประศรี แม่นผู้ใดมาแต่ไส
ว่าอยู่ไสล่ะ ไปเที่ยวหมากอยู่ทางไหนเนี่ย ออกมาหน้าบ้านเนี่ย ขุนแผนตัวแม่ ขุนแผนกลับมาจากนรกสงครามแล้ว
โอ้ย อย่ามาหาตั๋วหาล่อหลาย ขุนแผนไสล่ะ คุณตามันว่าตายในนรกสงคราม ตายแต่โดนละตัว ผู้ใดน้อสิมาหลอกทองประศรี ซุมื้อมันหังยากเลย
ว่าตายมันสิเว้าได้ แม่บ่ทันตายได้ล่ะ บ่ทันตายตัวแม่ โอ้ย แม่ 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 สวัสดีคุณแม่ สวัสดี เอ้า เอาเป็นหยังคือย่านคือตื่นแต่เดี๋ยวนี้
บ่ย่านจังไดล่ะ เอ้า มันแม่นขุนแผนอีหลีบ่ล่ะลูกหลาน
ว้าย กับขุนแผนที่เราเนี่ยว่าดาบนี่ ไปสิเจ้าว่า โอ้ย เฒ่ามาลืมหน้าลืมหลังลืมคนลูกคนเต้า รถไปหาเล่นทางรถบ่รถเสียเด้
อันนี้ มันแม่นอีหลีซั่นบ่นี่
แม่น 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 เป็นจังได๋จังมาตื่นข่อยเดี๋ยวนี้
ตาย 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 แล้วพอแต่เลี้ยวเห็นหน้าขุนแผนเด้อ เอ้ย ลูกของแม่ ละทองประศรีน้อแม่เจ้า คันพ่อยังหัว หน้าเป็นตาย โอ้ยน้อง ขุนแผน
บ่ทันตาย คำเบิ่ง คำเบิ่ง เออ คำเบิ่ง คนตายมันก็เย็นแต่ตัว
ตายลูกหลาคุณแผนอีหลีตัวละพี่น้อง
นี่เสียงห้องบือบืออยู่
คุณแผน แม่เห็นเจ้าแม่ใจสิขาดตายเพราะว่าขุนช้างมาบอกแม่ว่าเจ้าตายในนรกสงคราม ซ้ำว่าหนำก้นหมอมาต้องแรงต้องแรงแม่ไปเบิ่ง จ้ากระดูกหยังดูกหมูดูกหมาดูกเป็ดดูกไก่แม่ก็บ่ฮู้เต็มหม้อมาจังซั่นล่ะลูกหลา
เอาอีกแล้วบักขุนช้างไอ้ตัวดี หาเรื่องอยู่บ่เศร้า บ่เป็นหยังแม่ผมบ่เป็นหยังผมยังสบายดีอยู่ไปนรกสงครามจ้ะมีรบมีไปรบกะมีชัยชนะอย่างขาวสะอาดแม่ผมปลอดภัยดีครับผม
โอ้สั่นบ่ลูกหลา ซ้ำบ่น่ะมันบ่ได้ว่าซ้ำนั่นเลยลูก
มันว่าจังไดล่ะแม่
แม่ท้องภาษี ขุนแผนก็ตายแล้ว มันว่าขุนแผนมันบอกมันว่าจังไดขุนช้างเพื่อนรัก คันเฮาตายแล้วก็ให้ไปเบิ่งลูกเบิ่งเมียเฮาเด้อเบิ่งแม่เฮานำมันบอกว่าซ้ำนั่นได้ลูกหล่ะ
โทษปะโทษเป็นปานนั่นบอกขุนช้างเหรอ
มันว่า ให้มันนั่นเอากับวันทองมันว่าจังสี่ตัวลูกหลา
ป้าป้าป้าคนนั้นรอเอาเมียผมไปแล้วบ่แม่
มันเอาไปแต่โดนแล้วแต่มันมาพอละการที่จริงวันทองก็บ่อยากได้ดอก แต่ละกะแม่ก็ย่านเป็นหมายเนาะแม่ก็เลยว่าเอาก็เอาซะลูกแม่ก็เลยว่า
อ่ะ วันหนึ่งมันต้องได้แก้แค้นกับขุนช้าง มันมาตัวมาต้มตัวแม่บ่ได้เป็นหยังผมบ่ได้เป็นหยัง
อันนี้ขุนแผน เจ้าได้ผู้ใดมานำลูกหลา
อันนี้ เมียใหม่ผมตัวแม่ ผมไปในร่มสงครามรบชัยชนะแล้วเจ้าพญาครองเมือง เพิ่นยกนอกกอปั้นยกลูกสาวเพิ่นให้เป็นนางลูกนางเมียผม
ตายมันก็บ่ใส่ย่อยคือกันขุนแผนนี่นี่แหละครับว่าขุนแผนแสนสถาน
เออ
ลูกหลาน อันนางผู้นี้ได้มาแต่เมืองใดลูก
อ่ะตรงนี้พระเจ้าพญาครองเมืองพญาแสนคำแมงเพิ่นยกให้ตัวแม่เป็นนางลูกนางเมียเพิ่นว่าไปรบชัยชนะแล้ว เพิ่นอยากได้ขุนแผนเป็นลูกเขยเพิ่นยกลูกสาวเพิ่นให้เลยแต่ว่ามื้อนี้พามาเยี่ยมมายามแม่อ้าวไหวแม่เฮาเราต้อง
ละว่าน้อละแม่เอ้ย ละลูกขอนอบน้อมน้อมละบายยาละกันไข ขอเป็นไทยทาสา พึ่งพา ยามแค่ แสงสินีนั้นแนวใดเอิ้นใส่ นั่งเหล่าทองลูกสะใภ้ อาสาใส่ อย่าสู่แนว โอ้ยนอโอ้ยนอ ลา ละทองขอไหว
ละพ่อแต่เลี้ยวเห็นหน้าขุนแผนเอ้ย เอ้ย ลูกของแม่ กะตั้งนางนอสะใภ้มางามโกนอคือกัน ให้จะมานออยู่ยังน้ำยายโสกา ละเวทนาแม่เล่าทองกันของงามสามเออ อันนี้ละลาวทอง อันนี้ละขุนแผนลูกหลา คือเดี๋ยวนี้ลูกก็มาเมื่อยล้าเหลือเกิน แม่สิพาไปกินข้าวกินน้ำ อาบน้ำอาบท่า กินข้าวกินปลาพักผ่อนหย่อนใจก่อนเนาะลูกหลานเนาะ
แม่ มื้อนี้ผมบ่ได้กินข้าวนำแม่เด้ เพราะผมมีราชการด่วน ผมมาฝากลาวทองไว้กับแม่แล้ว ผมสินำข่าวสารการรบไปแจ้งพญาพระสายรับรู้รับทราบ เดี๋ยวผมจั่งสิกลับมาหาแม่นะแม่นะ
อ้าว ขุนแผน คือมาเดี๋ยวนี้สิบ่ได้อยู่นำแม่พอคืนบ่ลูกหลาน
ผมไปส่งข่าวสารการรบก่อน เดี๋ยวผมจะกลับมาหาแม่ แล้วก็มาหาเมียของผมนะแม่นะ
คือเดี๋ยวนี้ข่าวสารการรบก็บ่ทันได้แจ้งให้พระเจ้าอยู่หัวทราบกันบ่ลูกหลาน
ครับผม ครับผม
คันว่าจังซั่นก็สั่งลูกสั่งเมียไปดีแล้วลูกหลาน
เอาละ ลาวทอง จงมาอยู่กับย่า รอพี่แผนไปส่งข่าวสารการรบแล้ว พี่สิกลับมาหาลาวทองนะ ลาวทองนะ ถ้าพี่แผนอยู่บ้านนะ
ค่ะ ละว่าเอาเนาะพี่แม่นเอ๋ย ละคันพี่ไปแล้วอย่าไปลังละไปเลย ให้พี่กลับคืนมาสู่สมนสมผัว ผัวแต่ขุนแผนอ้ายสิลืมหาน้องเมียเก่า น้องเมียใหม่เลย พี่ว่าเว้าสิไล่ทิ่ม แม่นไปป่าเอ้ยน้อ ไปน้อ พี่ขุนแผนไปแล้วอย่าลืมนะน้อง พี่น้องถ่ายอยู่บ้านยาเด้อพี่เด้อ
ละลาวทองเอ้ย ละน้องอย่าไปกล่าวเว้าให้มันเก่ามาว่าจา ชาติที่มาลืมคุณพี่บ่ฟังน้องมันเบา พี่สิพานางขอนมาเซากลางบ้านนา ให้นางขอนอยู่ท่าผู้คอยมาอยู่ตาม เอาละค่ะ พี่แผนอยู่กับย่าเฮานะ
ขอให้พี่แผนเดินทางโชคดีเถอะนะคะ
สั่งกันแล้วล่ะบ่ลูกหลาน คันสั่งกันแล้วก็ไปให้โชคดีมีชัยเด้อลูกหลาน
บ่เกินมื้อสองมื้อเดี๋ยวผมกลับมานะแม่นะ
ไปแจ้งข่าวสารการรบให้พระเจ้าอยู่หัวทราบก็รีบกลับมาเด้อลูกหลานเด้อ
ครับ ครับ ครับ
คิดนำแม่ เพราะว่าแม่คิดนำหลายเด้อขุน แผน
เราพ่อจะว่าตอนนั้นเสือแม่บุทันที แผนสิลีลาพายสิบายเอ้ยขอร้อง